ข้าว
ตำข้าวปุ้นใส่บักแตงโมแทนบักเขือเทศบักแตงใต้บักแตงหยังวะ
แตงกวา
เออแตงกวา
แซ่บปะล่ะ ตำเองกินเองอ่ะ
เข้มแต่เนาะห่าง
ช้อนไม่มีอ่ะทัพพีใหญ่โพดไว้
แตง
จะทำเมนูอะไรให้กินวันเนี้ย
ตำข้าวปุ้นใส่บักแตง
ไหนข้าวปุ้นอ่ะ
นี่ไงข้าวปุ้นเนี่ย ปุ้นนี่บักแตง นี่ปลาแดก
ตำ รวมกันหรือไง
เออ
บ้านไหนก็เคยตำ
บ้านกูนี่แหละ
เขามีตำบักหุ่งใส่ขนมจีน
ตำบักแตงใส่ขนมจีนก็มี บ้านข้าเนี่ย ข้าเคยทำ
สูตรไหนเนาะบ้านเนี่ย
สูตรแซ่บบ่แซ่บบ่ซี่มือละ
ตำกินผู้เดียวหรือไง
เออ
ให้คนอื่นกินน้ำแน่เห็นว่าก็ได้
อ๋อ
อย่าเพชรหลายเด้อ
มันเผ็ดบ่เนาะหายอดอ่ะ เอาอะไรแล้วลูกชายละล่ะ โอ้มีลูกชายหนึ่งคนกันเหรอแท้เนาะเอา เว้ย
ยังไม่ล้าง
เฮ้ยล้างแล้ว โอ้ หาลูกชายเลย ข้าก็เริ่ม
แปลดิแม่พูดอะไร
นี่ ของแท้นี่บักแตงเอาตามไป
ตำแตงโมนะพี่น้อง <laughs> ลงคมแล้ว
ออกไปไหนมัน
อืม อืม ตำบักแตงให้น้ำบ่ หลุดโอ้ยนี่นี่ก็เมี่ยง สวยมากหลาย
ผงนัวไม่ใช่เหรอ
รสที่รส โอ้โหปลาแดกข่อยด้วยนี่ ได้ล่ะ หอม ปลาแดกอย่างหอมเลยพี่น้องตักบ่ได้เลย โอ้ นี่เฮียว่ะ โอ้เข้มปะโทบ่ ใส่ข้าวปุ้นไป
คงไม่ปาดเลยเต้
เอาปาดทำไมล่ะ มีแข้วอยู่ บ่มีแข้วกินบ่
เป็นชิ้นเล็กตัว
บ้า มันก็หมุนอันนี้ตัว มันเละตัว หือ
โทษที เลขรหัสไป
มันมีของบักนาว ลูกบักนาว
แต่ตำบักแตงใส่ขนมจีนนี่แหละ ไม่เคยกินจักเทื่อตั้งแต่เกิดมา
เคยกินซะ เมียพากิน มีเมียก็ต้องกินเป็นมันเบิดละ มันก็ตำไข่กินพร้อม
อ้าว ไหนบอกมันเค็มใส่อีกแล้วล่ะ ปลาแดกอะ
มันไม่นัวไง มันเป็นข้าวปุ้น มันเป็นข้าวปุ้น มันนัวเด้
ดูดน้ำหมดดิ
มันต้องใส่ได้ปลาแดกหลายๆ เข้มๆ นัวๆ แซ่บ เคยกินบ่ตำข้าวปุ้นใส่บักแตงโม
เฮ็ดหยังอีกวะเนี่ย
ว่าสิตำบักแตงโมใส่น้ำมันก็แซ่บ มีดจะบาดเอาเลย เคยกินบ่ ชั่วชั่ว
เฮ็ดไปทั่วทีป
เฮ็ดให้กินแซ่บมันหยังนี่ มาออกหวานๆ แน่ นัวๆ แน่
แทนน้ำตาลติ
เออ วัดบาทเลย เอาออกไปใส่
เอาจะให้ใส่ถาดไง
เอาไว้ เด้อ กินขนมจีนใส่ตำบักแตงพี่น้อง แตงโมแทนมะเขือเทศ
มะนาว
อันนี้เนี่ย บักแตงแทนบักนาว มันส้ม ครับ แล้วแตงโม แตงโมมา แก้เผ็ด แก้เผ็ดด้วยพี่น้อง ที่กินแตงโมแก้เผ็ด แกะบ่ออกเหรอ ใส่มือกันไงวะ
ใส่แบบ อะไรพวกเนี้ย หวานเกินเนี่ย เอา กดก็ขึ้นมั่งไม่ใช่กดแช่อย่างเดียวหนึ่งลูกมันไม่ออก
เนี่ยช้อนเลย บ่ได้พากินแตงโมกับข้าวปุ้น
ตัวเองนะ
แซ่บหลายหวานพอ
กินดีๆ
ทุกแห้ง นัว ตำมันแตงโม ตำมันแตงโมอะไร
เนี่ยไม่มีเม็ดก็มี
ขูดตำให้หน่อยกินครับ
ไม่กินหรอก
แตงโมก็เนี่ยแบบหวานดี ขอแจวบองนะขอแจวบองนะ กินแจวบอง